สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้ก็สดใสทั้งคลิปเลยนะคะ คลิปนี้เป็นอะไรที่แบบ สวยมากแล้วก็หลายๆคนน่าจะชอบด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ เนื้อผ้าคอตตอนปักลายดอกนะคะ น้ำส้มนั่งพิจารณาอยู่สักพักหนึ่งตอนแรกคิดว่าดอกอะไร กุหลาบหรือดอกโบตัน แต่คิดไปคิดมาปักดอกกุหลาบค่ะ น้องเป็นลายดอกกุหลาบ เพราะว่า จะมีดอกบานแล้วก็ดอกตูมด้วยก็เลยไม่น่าใช่โบตันหรอกโบตันน่าจะเป็นฝ้ายสองนะคะ ตัวนี้เป็นปักดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็เดินเทปลูกไม้สวยมากๆ เอานี้เอามาให้5สีเลย 5สี 5 วันคุณแม่จัดไปให้ครบทุกวันนะคะ ค่ะ ตัวแรกเป็นสีเหลือง เดี๋ยวให้ดูดีเทลก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นงานกระดุมผ่าหน้านะคะ ผ่าหน้าทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ ตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียว ใส่ได้ถึงอกประมาณ 44 เลยนะคะ ตัวนี้ได้ถึง 44 เลยนะคะ อกเล็กกว่า 44 ลงมาใส่ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้คือน้ำส้มอกจริงแค่ 32 33 มันเลยหลวมมากสำหรับน้ำส้มนะคะ คุณแม่ที่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะใส่สวยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวให้ดูลายปัก ดอกกุหลาบค่ะ เป็นลายดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็มีเดินเทปลูกไม้นะคะ ตรง ขนานกันกับกระดุมนะคะ แล้วก็ปักดอกกุหลาบอีกอันนึงขนานกันแบบนี้ เป็นแนวยาวนะคะ ทำให้ดูแบบว่า ดูผอมเพรียวนะคะ ลายสวยมากนะคะ แล้วก็ความยาวรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณครึ่งสะโพกนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตรงแขนนะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นแขน 5 ส่วนนะคะ อันนี้คือของน้ำส้มไหลตกเนาะ ถ้าเกิดว่าแบบเป็นเสื้อที่เป็นไซส์คุณแม่ใส่นะคะ แขนจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ จะอยู่ 5 ส่วนนะคะ แล้วก็ตรงแขนเนี่ยก็จะมีลายปักด้วยนะคะ เป็นเทปลูกไม้ 2 อัน แล้วก็มีลายปักตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเห็นตรงเทปลูกไม้ตรงคอค่ะ นะคะ แล้วก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 สีค่ะ 5 สี สีแรกเป็นสีเหลือง ตัวนี้เป็นเหลืองสวย เหลืองแบบ เหลืองสดใสอะไรแบบนี้ ไม่ใช่เหลืองทองหม่นๆ ไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะคะ คอลเลคชันผ้าประมาณนี้นะคะ เราจะทำสีสดใสออกมา ตัวนี้เป็นสีเหลืองสวยค่ะ สีเหลืองแบบ โอ้ ถ้าใครถูกโฉลกกับเหลืองนะ ต้องใส่เหลืองวันไหนเฮงวันไหนมงคลสีเหลือง จัดไปค่ะ สีเหลืองนี้เฮงแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูครบทุกสีก่อนนะ ต่อไปเป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะอ่ะดูลายนะคะ ดูลายใกล้ๆ เป็นลายดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็งานปักของเราเนี่ย เห็นไหมคะ คือจะมีงานแบบเป็นงานไล่สีในดอกด้วยนะคะ เนี่ยมันมีดอกตูม หนูก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นดอกกุหลาบ ตอนแรกถ้าเกิดไม่มีอันนี้คิดว่าดอกโบตันหรือเปล่า ตัวนี้เป็นดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็มีเดินเทปลูกไม้ขนานกันกับว่าขนานกันตรงนี้ คืองานแบบว่ารายละเอียดเยอะมากนะคะ รายละเอียดดีมาก แล้วก็ดูแพงมากเลยนะคะ คือแบบว่างานเนื้อผ้าใส่สบายด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อคอตตอน100นะคะ อันนี้ดูตรงแขนนะคะ ดู detail ตรงแขนนะ นี่ค่ะ มีแบบว่ามีปัก กุหลาบช่อหนึ่งให้ตรงแขนนะคะ ถ้าใครสะดวกรีดแบบเป็นมนๆก็ได้ หรือว่าแบบรีดเป็นเหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ถ้าใครอยากว่าได้ความเป๊ะเนี้ยบก็มีกระดุมให้ติดด้วยนะคะ ตรงช่วงปลายแขนนะคะ สีชมพู สีเหลืองนะคะ สีต่อไปสีนี้สีแปลกนะคะ เป็นสีเทานกพิราบ ตัดกันกับลายดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ ตรงนี้คอห้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องส้มจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนใส่ให้ดูนะคะ สีเทานกพิราบค่ะแม่ สีแปลก สีหายากอีกแล้ว สีควรค่าแก่การเก็บอีกแล้วนะคะ สีนี้ สีเทานกพิราบเป็นเทาอมเขียวแบบเหมือนเขียวอมเขียวขี้ม้า เป็นเทาสวยนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ให้ดูลายก่อนนะคะ เนี่ยพอสีเทานะคะ แล้วก็ลูกไม้ แล้วก็ตัดกันกับดอกกุหลาบสีชมพูไล่สีแบบเนี้ยสวยมากนะคะ สีนี้สีที่2นะคะ ไอ้สีที่3แล้วนะคะ สีที่4ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ทำ ไม่เอามาสีนี้นะคะ แต่ไปไปมาๆขึ้นแล้วสวยนะ ของจริงสวยนะ ของจริงสวยมากค่ะเนี่ย อ่ะ ดูใกล้ๆ จะเป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าพื้นขาว แล้วมันทำให้ดอกเด่นมากนะคะ แล้วก็ดูหวานดูสุภาพ ใส่ทำบุญไปแบบว่าจริงๆใส่ออกงานบุญได้เลย คืองานที่แบบว่าเป็นหน้าเป็นตานิดนึงเนี่ย รุ่นนี้เหมาะเลย เพราะว่าก็ดูแพงด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนนะคะอ่ะสีสุดท้ายนะคะ สีที่ถ้าใครแบบว่ามงคลสีม่วงต้องใส่ สีนี้นะคะก็ว่าจะไม่ทำไม่เอามานะคะ แต่ว่าไปไปมาๆคือสวยอยู่นะ นางสวยอยู่นะตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบแบบว่าเป็นสีม่วง lover นะคะ ชอบสีม่วงสีนี้ก็เป็นสีม่วงสวยนะคะ ออกโทนพาสเทล คือไม่เข้มแบบประมาณฝ้าย2ฝ้าย3ไม่เข้มแบบนั้นนะคะ สีผ้าคอตตอนจะสีละมุนกว่านะคะ แล้วก็สีจะพาสเทลกว่านะคะ น้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีเลยค่ะ สีที่2นะคะ สีม่วงพาสเทลค่ะ ก็ใส่แล้วสวยใส่คู่กับวันนี้น้ำส้มใส่กางเกงสีขาวนะคะ ก็ใส่แล้วสวยเหมือนทุกสีเลยสวยทุกสีพูดจริงๆนะคะ แบบว่า คือน้ำส้มพยายามคิดว่า <laughs> เอาตัวเองอย่างที่เคยเมาส์กันนะคะ บอกว่า คือแอบเช้ามาอาบน้ำเนี่ยแอบดูนิดนึงว่าวันนี้ฉันใส่สีอะไรแล้วจะเฮงจะมงคลจะปังปุริเย่นะคะน้ำส้มก็พยายามรื้อตู้เสื้อผ้าหาสีนั้นใส่นะคะ เนี่ยมันแบบคือมันต้องมีอ่ะคือมันต้องมีสักวันหนึ่งอ่ะที่เราจะใส่ที่เขาจะเขียนว่าใส่สีม่วงแล้วเฮงอะไรอย่างงี้ แอบมูเตลูนะคะ แอบเชื่อดวง คุณแม่ขาสีม่วงนี่สวยค่ะ สีม่วงพาสเทลสวยมาก แล้วก็ตัดกับลายดอกกุหลาบนะคะ ที่อยู่ข้างๆนี้นะคะทำให้แบบว่าดอกกุหลาบส่งดอกกุหลาบให้เด่นอยู่นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นแบบด้านข้างนะคะ แบบนี้สวยอยู่นะสีนี้นะคะ ด้านหลัง มันยาวไปก็ใส่ในกางเกงค่ะ มันก็จะได้อีกลุคหนึ่งนะคะ แบบว่าเป็นเนี่ยพอใส่ถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปในกางเกงเนาะ มันก็จะสั้นลงแล้วก็ได้อีกลุคหนึ่งนะคะสำหรับสาวๆตัวเล็กนะคะ แต่สำหรับแม่ๆที่อก 38 40 ขึ้นไปรับรองใส่สวยค่ะ แต่ว่าถ้าสำหรับสาวๆตัวเล็กแบบน้ำส้มนะคะ ใส่เข้าไปในกางเกงค่ะ จะดูเป็นทรง oversize สวยๆเก๋ๆนะคะ เป็น working woman ได้เลยนะคะแบบนี้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนอีก4สี 3สีให้ดูค่ะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ ที่ตอนแรกคิดว่าจะไม่เอามานะคะ แต่ไปไปมาๆเนี่ย คิดไปคิดมาสวยนะ มันเป็นสีขาว off นะคะ เป็นสีขาวแบบว่า ก็เกือบจะโอโม่แหละ แต่ไม่ใช่ คือขาวโอโม่มันจะเป็นขาวที่แบบเป็นขาวนักเรียน ขาวอมฟ้านะคะ อันนั้นไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาว ละมุนตา สะอาดตา แบบดูสะอาดมากนะคะ แล้วก็รับกับลายปักสีชมพูไล่สีของลายดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ ดูหวานมาก แล้วน้องส้มคิดยังไงไม่เอามาทำ งงตัวเองนะคะ ใส่ออกมาแล้วสวยมาก ดูดี ดูแพงมากนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ คือแบบ งานบุญงานบวชงานทอดกฐินทอดผ้าป่าใดๆนะคะ ถ้าไม่อยากใส่ลูกไม้ก็ใส่ตัวนี้ก็ได้นะคะ ใส่ตัวนี้ก็ได้ก็ดูสุภาพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดูแพงนะคะ เพราะว่าแบบดีเทลรายละเอียดดูนะคะ ด้านบนนะคะเป็นงานแบบว่าลูกไม้ให้ตรงคอนะคะ แล้วก็ผ่าหน้ามีเทปลูกไม้ด้านหน้าให้นะคะ ตัวนี้เป็นงานปักเลยนะคะ เป็นงานปักเลย อันนี้ต้องให้ดู เป็นงานปักสวย สวยมาก สวยอยู่นะคะ ตัวนี้ ใส่เข้าไปในกางเกง ได้ลุคแบบ เฮ้ยดูดีอยู่นะ ความยาว 5 ส่วนนะคะ ตรงแขนด้านข้างค่ะ ก็ free size นะคะ ใส่ได้ถึงอก 44 ค่ะ ความยาวย้ำกันอีกทีนะคะ ประมาณกลางสะโพกนะคะ เกือบคุมสะโพกนะคะสำหรับรุ่นนี้ ก็เหลืออีก2สีสุดท้ายเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูค่ะ สีที่4นะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูค่ะ ก็สำหรับชาวเรานะคะ ชาวผู้หญิงแบบเราเนี่ย คิดอะไรไม่ออกสีชมพูไว้ก่อนนะคะ สีชมพูนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยจริงๆ คืออยากแค่ใส่ให้ดูเลยก็ผ่านเลย เพราะว่าสวยอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าใครแบบไม่รู้จะเอาสีไหนก็เรียบ ชมพูไปก่อนเลยนะคะ เชียร์ชมพูไปก่อนเลยนะคะ ชมพูแล้วก็ปักดอกกุหลาบดูสิคะหวานมากๆนะคะ แต่ไม่เลี่ยน เพราะว่าแบบว่าดอกกุหลาบเรามันมีความแบบแดงเข้ม มีความแบบเล่นสีในตัวนะคะ ดูไม่กลืนเนาะ ดูแบบชัดเจน เป็นดอกชัดเจนนะคะ ดูไม่กลืนแล้วก็สวย สวยมากนะคะ ตัวนี้ ใส่เข้าไปในกางเกงก็จะได้ลุคแบบ เก๋ๆได้นะคะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เชียร์นะคะ ถ้าใครคิดไม่ออกก็มาชมพูค่ะแม่ <laughs> มาชมพูค่ะ สีนี้สวยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มก็ขอไปเปลี่ยนสีสุดท้ายให้ดูค่ะ มาถึงสีสุดท้ายนะคะ สีที่5นะคะสำหรับรุ่นนี้มี5สี แอบเก็บตัวนี้ไว้ใส่เป็นตัวสุดท้าย เพราะว่าน้ำส้มชอบสีนี้ จริงๆเป็นแบบแล้วก็เป็นพนักงานขายเนี่ยไม่ควรจะลำเอียงเนาะว่าชอบสีไหนเป็นพิเศษแล้วควรจะขายทุกสีสิ แต่ว่าสีนี้มันเป็นสีแปลกอะแบบว่าเห็นแล้วแบบเฮ้ยนานๆมาทีนานๆย้อมสีนี้มาแล้วสวยอะไรเงี้ย สีนี้เป็นสีเทานกพิราบคือเหม็นเทาแล้วปนเขียวขี้ม้าเข้าไปอะค่ะ มันแบบ สวยแล้วก็พอมันมาตัดกับเทปลูกไม้แล้วก็ตัดกับงานปักดอกกุหลาบสีชมพูเนี่ยมันดูทำให้ดอกเด่นแล้วก็ดูดีดูผู้ดีมากดูแบบดูเป็นงานแพงเลย อันนี้ ถ้าเกรดนี้ติดแบรนด์เนาะแล้วขึ้นห้างเนาะไม่ต่ำกว่า 1,700 1,800 ขายได้ค่ะ เพราะว่าเนื้ออันนี้เป็นเนื้อคอตตอน100แล้วก็เป็นงานปักของจริง งานปักจริงนะคะ แล้วก็ลูกไม้เนื้อคอตตอนนิ่มแบบนี้นะคะ ก็ ถ้ามีหน้าร้านแน่นอนก็ขายพันกว่าก็ได้ ยังได้อยู่นะคะ ขายพันกว่าขาย900กว่าพันกว่าได้เลยนะคะ อันนี้ขอบอกอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้น้ำส้มไม่มีหน้าร้านแล้วนะคะ ขายออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ร้านลูกไม้วิภาขายออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำส้มก็เลยประหยัดค่าเช่าหน้าร้านนะคะ มาเป็นทำราคาพิเศษพิเศษน่ารักน่ารักให้ลูกค้านะคะ ก็ น้ำส้มยินดีที่จะให้เก็บปลายทางได้นะคะ ถ้าไม่เชื่อใจไม่มั่นใจหรือไม่สะดวกใดๆนะคะ แต่ขอร้องจริงๆว่าอย่าสั่งของแล้วไม่รับอย่าเทของนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มมีบ่อยแล้วนะคะ ที่แบบว่าสั่งแล้วไม่รับปกติไม่มีนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าน้ำส้มออกคลิปใหม่ๆเนี่ยเรื่อยๆต่อตลอดเลยทุกๆ 2-3 วันเลยคือออกบ่อยมากนะคะ มีของมาเสิร์ฟบ่อยมาก เพราะฉะนั้นถ้า ตอนยังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องสั่ง <laughs> ไว้พร้อมที่จะรับสั่งนะคะแม่ขาคือแบบว่า มันออกของใหม่ตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็บางทีก็มีรีพีทรุ่นซ้ำด้วยนะคะ ถ้ารุ่นไหนขายดีแล้วก็เป็นที่ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเทน้ำส้มนะคะ สั่งแล้วก็รับของด้วยนะคะสำหรับคนเก็บปลายทางนะ อ๋อ น้ำส้มยังไม่ได้บอกราคาเลยใช่ไหมคะ รุ่นนี้นะคะ ราคา 690 บาทค่ะแม่ขา 690 บาทรวมจัดส่งฟรี คิดดูสิจากที่น่าจะขายได้เป็นพันอะ จริงๆขายเป็นพันได้ เนื้อนี้เนื้อคอตตอนร้อยงานปักงานเดินเทปลูกไม้ขายเป็นพันได้เลยนะคะ แต่น้ำส้มขายให้แม่ๆแค่ 690 แล้วก็รวมค่าจัดส่งฟรีนะคะ เก็บไปทางบวก50 บาทนะคะเวิร์นเวอร์ซนานลืมบอกราคาเลย <laughs> เดี๋ยวจะต้องมีคนมาเม้นหาว่าน้ำส้มไม่บอกราคา เดี๋ยวน้ำส้มแปะราคาไว้ให้หน้าคลิปก่อนเลยดีกว่านะคะ ก็ 690 บาทจัดส่งฟรี โอนชำระจัดส่งฟรีค่ะ สวยมากนะคะ ยังไงก็เชียร์ทุกสี สวยทุกสีอย่างที่บอกกัน คือมันก็ต้องมีบ้างแหละวันไหนที่แบบดวงฉันเกิดวันศุกร์ใส่สีเทาแล้วเฮงอะไรวะ <laughs> อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นในตู้เสื้อผ้าเราต้องมีหลายสีไว้นะคะแม่ค่ะ เราต้องมีหลายๆเฉดไว้นะคะ เราจะได้เฮงทุกวัน เราจะได้มูเตลูแบบว่าเช้ามาฉันจะใส่สีไหนดีอะไรอย่างงี้ ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ กดไลค์ กดชื่นชม เม้นชื่นชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่สนใจ ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะคะ ฝากกดติดตามร้านลูกไม้วิภาไว้ด้วยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้ำส้มด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็ ชอบแนะนำช่วยแชร์บอกต่อนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณที่อุดหนุนนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณที่เชื่อใจไว้ใจเรามาโดยตลอดนะคะ ว่าสินค้าเราดีจริงนะคะ แล้วก็ถูกด้วยนะคะ คุ้มค่ากับราคา ต้องพูดคำนี้ดีกว่าว่าคุ้มค่ากับราคานะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ